มาจ้า กินข้าวค่ะ วันนี้เมนูแบบว่าอาจจะบ่ค่อยแซ่บปานใดนะคะ ปลาเค็มค่ะ แล้วก็เครื่องเคียง แล้วก็มีนี่ผัดคะน้าค่ะ แล้วก็ข้าวต้มด้วยค่ะ เมนูคนอ่อนแอจ้ะ <laughs> มาค่ะ ปลาเค็มแบบนี้เลย หอมๆ ปลาทูเค็มหอมๆ แกะเนื้อออกมา นี่ กินนิดนึง อย่าไปกินหลาย เค็ม <laughs> เครื่องแกงก็จะมีพริก มีหอมแดง ใส่กับข้าวต้ม จึงบีบบักนาว นัวดีขนาด สบายคอเลย มีอาการเตือนว่าสิบ่สำบาย ดักไว้ก่อนค่ะ ดักยา ดักอาหารการกินไว้ก่อน คะน้าน้ำมันหอย ผัดเบิดยอดเลย อันนี้นัวดี ปลาทูเค็ม หอมแดง พริก เค็มอยู่แต่ว่าแบบเค็มนัวๆ เนาะ เค็มแซ่บอะ บีบมะนาวลงแบบแซ่บเลย คนป่วยยังมากินข้าวแซ่บ เลอะเทอะ เมนูอะไรก็ไม่รู้ แต่อร่อยเหมือนเดิม ปลาเค็ม หอมแดง พริก เบิดเลย แก้หวัด แก้หวัด ต้นหอม